สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้ก็ถึงคิวของชายที่มีรอยสัก 69 ไว้ที่แก้ม เป็นคนมุ่งมั่นในหน้าที่ และเคารพใน 13 หน่วยพิทักษ์เป็นอย่างมาก เป็นประธานรุ่นที่ 2061 แห่งโรงเรียนยมทูต ชื่อของเขาก็คือฮิซากิซูเฮ วันนี้เราจะมาทำขั้นปลดปล่อยกัน เอาละได้เวลาแล้ว จงสบั้นคาเซชินิ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป 1 ล้าน sub ด้วยนะจ้า สวัสดีฮะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming เนี่ยวันนี้เราก็อยู่กับช่อง แคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม bleach soul reaper เนี่ยครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปคือวันนี้ผมจะมาทำซูเฮขั้นปลดปล่อยนะจริงๆผมชอบนะครับชอบทั้งร่างดาบฟันวิญญาณนะที่เป็นในตัวดำๆแล้วก็ถือเหมือนเคียวนะผมชอบนะแล้วตัวของเขาเนี่ยผมว่าก็เท่นะคล้ายๆจะเป็นเหมือนอิจิโกะนะครับแต่เป็นร่างผมดำนั่นเองนะแต่ผมชอบมากนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำขั้นปลดปล่อยให้ทุกคนได้รับชม แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป 1 ล้าน sub ด้วยนะครับขาด 80,000 ก็จะ 1 ล้านแล้วนะครับแล้วก็ช่องเราวิโรสมาชิกเพียงเดือน20 บาท 35 บาท 50 บาทเผื่อใครกดภาพของเทนฟรีไฟโรบอกวอลฮันแมนบีชคุกกี้รันโปเกมอนสามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวแล้วก็สติ๊กเกอร์เท่ๆใช้เลยนะครับขอบคุณครับมาครับก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูในส่วนแบบปกติของซูเฮก่อนนะครับว่าเจ้าตัวนี้มันทำอะไรได้เนี่ยครับนี่ของผมก็คือตอนนี้เป็น 7 ดาวตันแล้วเนี่ยพลังอยู่ที่ 61,000เนี่ยพลังโจมตีอยู่ที่ 59,000 พลังชีวิตอยู่ที่ 209,000 ความเร็ว 660เนี่ยป้องกันอยู่ที่ 17,000เนี่ยคี8%บล็อก 0%ต้านคี 0%แล้วก็เบรก 4%นั่นเองเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของ skill เนี่ยซูซูริไลเดนเนี่ยนี่สร้างความเสียหาย 100%นะครับกับศัตรู1เป้าหมายและสร้างเครื่องหมายช็อคนะครับเครื่องหมายช็อคนะเป็นเวลา2 turn เนี่ยแล้วก็คาเซชินีเนี่ยก็คือสร้างความเสียหาย 200%กับศัตรูทั้งหมดในแถวเดียวกันเนี่ยศัตรูที่ติดเครื่องหมายช็อคจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 30% นั่นเองเนี่ยแล้วก็นี้เป็นเพิ่ม damage หรือเพิ่มพลังโจมตีนั่นเองเนี่ยแล้วก็ดาบมรณะเนี่ย skill passive ก็คือเพิ่มพลังโจมตี 26.8 เนี่ยครับระหว่างต่อสู้นะคือ เพิ่มทุก turn นั่นเองนะคือโกงจัดนะตอนนี้ถ้าเอาจริงๆคือว่าตีแรงนะตีแรงเนี่ยเพิ่มโจมตีเนี่ยนี่ขนาดยังไม่ปลดปล่อยก็เพิ่มโจมตีแล้วเนี่ยอ่ะแล้วก็ skill ตอน 5 ดาวจะเป็นเพิ่มความเสียหายและ 6 ดาวจะเป็นลดความเสียหายนั่นเองเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาทำขั้นปลดปล่อยกันนะครับก็ต้องกดมาที่อาวุธฟึบ แล้วก็เลื่อนมาที่พี่ซูเฮพี่69เนี่ยพี่ซูเฮตรงนี้เนี่ยแล้วกดปลดปล่อยมาแล้วก็ปลดปล่อยฟึบมาดูกันว่าอาวุธเราจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับจากดาบธรรมดานะครับกลายเป็นสายฟ้าแล้วก็ปักดาบหนึ่งทีนะครับฟึบโบ ฟึบอาวุธเปลี่ยนไหมอาวุธเปลี่ยนนะอาวุธเปลี่ยนเนี่ยกลายเป็นเคียวลมกดแล้วนี่ผมชอบนะจริงๆมันเท่จัดเลยนะยิ่งภาพดาบฟันยืนยานนะโคตรเท่นะครับตัวนี้คือมีบทด้วยนะถ้าใครเคยดูนะคือตอนนี้ผมก็ทำเจ้าซูเฮเนี่ยเป็นปลดปล่อยเป็นที่เรียบร้อยนะอย่างตึงนี่เป็นไงมีแบบควงเคียวซะด้วยนะอ่ะอาวุธเราก็เปลี่ยนแล้วนะเป็นเคียวนะครับเดี๋ยวมาดูความสามารถกันเนี่ยว่าทำอะไรได้เนี่ยก็คือสร้างความเสียหายเนี่ยจาก 100% กลายเป็น 110% เนี่ยแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 20% เนี่ย คือแค่ตีปกติก็เพิ่มพลังโจมตีแล้วเนี่ยแล้วก็คาเซชินี้เนี่ยสร้างความเสียหายเนี่ยจากเดิม 200% กลายเป็น 220% เนี่ยกับศัตรูทั้งหมดในแถวเดียวกันเนี่ยแล้วก็หากศัตรูติดเครื่องหมายช็อคอยู่เนี่ยจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 50% และมีโอกาส 10% ที่จะ stun เป้าหมายด้วยนะครับคือโกงจัดๆเนี่ยแล้วก็ดาบมรณะเนี่ยมา เหมือนเดิมเนี่ยแต่จากเพิ่มพลังโจมตี 26 นะครับกลายเป็นเพิ่มพลังชีวิต 26.8 นะครับและเพิ่มพลังโจมตี 31% ระหว่างต่อสู้นะคือเพิ่มทั้งเลือดและเพิ่มทั้งพลังโจมตีนะคือโกงจัดๆเลยเนี่ยตอนนี้พลังของพี่ซูเฮผมก็อยู่ที่ 67,000 นะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของรูปแบบนะครับว่าเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ต้องมาดูตรงพี่ซูเฮของเราก่อนนะพี่ซูเฮผมไปไหนเนี่ยนี่เท่ขึ้นจัดเลยนะเท่จัดนะครับไปงานถือเคียวคู่นะพลังอยู่ที่ 67,000 เดี๋ยวผมจะพาไป test เนี่ยว่าเขาทำอะไรได้เนี่ยกดไปที่ challenge เนี่ยปึ๊บอันนี้ผมยังไม่ได้เคลียร์ quest เลยนะวันนี้งานเยอะจัดเนี่ยมาจัดห้องนะครับไม่ใช่อะไรนะมาจัดห้องอยู่นะครับปึ๊บมา เซนไกมอนนะโหยังไม่ได้เล่นสักชั้นเลยนะปึ๊บมาเดี๋ยวผมผ่านไปพร้อมกับทุกคนเลยนะปึ๊บ ปึ๊บโอเคแล้วก็ชั้นถัดไปปึ๊บเดี๋ยวเจอมอนปึ๊บเดี๋ยวเราดึงพี่ซูเฮเข้ามาหวดเลยนะ ปึ๊บยังไม่เจอนะนี่ชั้นที่4แล้วนะครับปึ๊บนี่เอาแบบเร่งด่วนแล้วชั้นนี้เนี่ยเราได้เจอมอนแล้วนะครับเราก็จะดึงพี่ซูเฮของเราออกมานะครับพี่ซูเฮนี่เป็นไงเท่จัดนะครับยืนถือเคียวคู่นะกด battle ไปฟืบมา อันนี้รอหลอดมันโหลดนี่กระโดดมามีสายฟ้านะกระโดดมาฟุบแกว่งเคียวก็มีสายฟ้าเนี่ยครับได้เวลาครับ ฟึบนี่ทิ่มธรรมดาไปหนึ่งทีนะครับโหนี่เห็นไหม เหมือนกับมันเพิ่มเลือดขึ้นมานะครับเลือดเราก็เลยหายไปนะเพราะว่าเขาเพิ่มเลือดมานะครับแล้วก็นี่ครับ ulti ครับฟึบตีแบบแถวนะครับแถวแนวนอนเนี่ย ฟึบแล้วก็โดนมอนฟาดมาเนี่ยครับแล้วก็ฟึบมาครับนี่ฟาดแถวแนวนอนนะคือว่าโกงนะครับเพิ่มทั้งโจมตีเพิ่มทั้ง HP เลยนะสำหรับพี่ซูเฮนะผมว่าเก่งนะครับคือเปิดมานะครับทุกตัวปกติเลือดจะเต็มหลอดจ้ะแต่ตัวนี้ไม่เต็มหลอดเนี่ยเพราะว่าเขาเพิ่มเลือดและเพิ่มพลังโจมตีนั่นเองเนี่ยคือโกงจัดๆนะแล้วมีโอกาส 10% ที่จะ stun เป้าหมายด้วยนั่นเองเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะไปชั้นถัดไปเลยเนี่ยเพราะว่าเร็วๆนี้เนี่ยผมได้ทำการปลุกไอเซนเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยเผื่อใครที่ยังไม่ได้รับชมเนี่ยผมก็จะมา โชว์ไอเซนของผมเนี่ยว่าเก่งขึ้นและโกงขนาดไหนเผื่อใครที่ยังไม่ได้รับชมนะก็สามารถย้อนไปดูคลิปเต็มได้นะครับตอนที่ผมกดไอเซนเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเอานี้เข้ากล่องก่อนนะฟืบแล้วกดไปโอเค ฟืบแล้วก็ทิ้งเกมแล้วก็กดไปโอ้โหยังไม่เจอมอนเนี่ยถ้าเจอมอนจะเอาไอเซนออกมาโชว์นะครับคือมันจะไม่ใช่แบบว่าเอาดาบทิ่มพื้นแล้วก็ไอ้นี่แล้วนะคือมันเปลี่ยน skill ใหม่เลยนะครับในส่วนของไอเซนขั้นปลดปล่อยนะครับเผื่อใครที่ยังไม่เคยดูหรือใครที่ยังไม่เคยเห็นเนี่ยหรือใครที่ยังไม่เคยโดนนะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับแต่ขอผ่านน้องผ่านนู่นไปเจอ monster ก่อนนะครับสักครู่นะครับแล้วกดมาตรงนี้ฟืบโอเคแล้วกดไปโอเคแล้วกดชั้นถัดไปโอ้โหไม่เจอมอนอีกแกโอ้โหผมอยากเจอมอนไงประเด็นนะตอนนี้เพชรผมก็มีอยู่ที่ 20,000 กว่าแล้วนะครับก็คิดว่าถ้าถึง 30,000 อาจจะ ไม่ทำอโลนิโลก็ทำเป็นเจ้าโซมาลีนะครับอันนี้ผมยังไม่มั่นใจนะว่าผมจะทำตัวไหนนะครับถ้า 30,000 ทันโซมาลีผมก็ทำโซมาลีนะครับแต่ถ้าไม่ทันเดี๋ยวผมจะไปแลกเอาแบบตอน return อีกทีนะครับนี่ก็คือไอเซนขั้นปลดปล่อยที่ผมได้ทำตัวละครล่าสุดเลยเนี่ยเป็นขั้นปลดปล่อยนะเดี๋ยวมาดูในส่วนของ skill ulti กันนะครับคือโกงจัดๆนะคือบอกตรงนะไม่ตายก็หลับนะครับไม่ตายก็หลับถ้าใครโดน skill ไปนะครับอ่ะ ปึ๊บแล้วคือเท่ขึ้นด้วยนะครับนี่ครับโบ๊ไปหนึ่งทีก่อนนะครับอ่ะจากเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็น skill เอาดาบทิ่มพื้นใช่ป่ะแล้วดาบก็กระจายนะครับโบ๊เข้าไปนะครับศัตรูก็จะโดนทั้งตี้นะครับแล้วก็มีโอกาสหลับนะครับแต่คราวเนี้ย skill มันเปลี่ยนไปนะครับแต่ตอนนี้ผมโดน skill ไงประเด็นนะผมโดน skill มอนเนี่ยครับมาดารา ulti นะครับกลายเป็นแบบนี้แทนนะครับฟื้บเห็นว่าไม่ปักดาบแล้วนี่ครับแล้วก็แรงขึ้นด้วยแล้วก็มีโอกาสหลับเหมือนเดิมนะครับคือความโกงของเจ้าไอเซนแบบปลดปล่อยเนี่ยเผื่อใครที่ยังไม่ได้รับชมเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปได้นะทุกคนย้อนกลับไปชมได้นะไม่นานนี้เองนะครับ EP ที่แล้วนี่เองเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเต็มได้นะครับโอเคตอนนี้ผมก็ได้รับเพชรมาแล้วเนี่ยขาดเพชรอยู่ประมาณ 7,000 กว่านะครับ 7,000 นิดๆเนี่ยผมก็อาจจะซื้อโซมาลีแล้วก็ทำ Resurrection เนี่ยให้ทุกคนได้รับชมนะตอนนี้ quest ก็อยู่ที่วันที่ 6 แล้วเนี่ยก็ถึงวันที่ 7 ก็อาจจะทำเป็น 4 ดาวเนี่ยแล้วก็พร้อมอาวุธเนี่ย4 ดาวพร้อมอาวุธเลยก็จะ Resurrection ให้ทุกคนได้รับชมเนี่ยก็คือจิตของบูเฮเรียนะครับเห็นไหม ผมก็อยากทำนะดูดิพอปลด Resurrection ปุ๊บมีลูกตาเต็มไปหมดเลยนะก็คือพนมมือแล้วก็มีลูกตานะไม่รู้ว่า skill ทำอะไรได้เหมือนกันนะแต่ขอหาเพชรก่อนเนี่ย <laughs> ขอไปหาเพชรฟาร์มเพชรให้เรียบร้อยก่อนนะตอนนี้ผมก็ ปั้นทีมจนจะตันหมดแล้วนะครับหยกวิญญาณก็ขั้น 10ไว้ที่หลายตัวแล้วนะเห็นปะขาดแค่งินตัวเดียวนะครับในทีมหลักเนี่ยตอนนี้ทีมหลักผมก็พลังอยู่ที่ 1,800,000 นี่ครับพลังเยอะมากนะครับแล้วก็เลเวล89จะเลเวล90แล้วด้วยนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้คิดว่าน่าจะได้ลุยด่านใหม่แล้วเนี่ยแล้วก็ส่วนตัวละครถัดๆไปผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกไวท์เซิร์กนี่ครับเพราะตอนนี้พวกอลันคาก็มาครบแล้วเนี่ยหลังจากนี้คิดว่าน่าจะเป็นพวกไวท์เซิร์กนะใครที่รอไวท์เซิร์กอยู่ก็รออีกสักพักนะครับเดี๋ยวรอพวกเจ้านี้มัน return ก่อนนะสักมา
ครู่นะครับ
ขอโทษด้วยนะครับผมไปขายของมาเนี่ยครับก็ประมาณนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการรีวิวซูเฮแบบปลดปล่อยให้ทุกคนได้รับชมนะครับถือว่าโกงไหมก็โกงนะโกงที่บวกเลือดนะครับในการต่อสู้นะครับแล้วก็บวกพลังโจมตีในการต่อสู้นะคือทุก turn เลยเนี่ยเขาไม่ได้ระบุไว้นะครับว่าบวกกี่ turn ก็คือเขาจะบวกตลอดเลยนะไม่ว่าจะเป็นทั้งเลือดแล้วก็พลังโจมตีเนี่ยแล้วก็มีโอกาสที่จะ stun ศัตรูด้วยนี่ครับแล้วก็โจมตีศัตรูเป็นแนวนอนเองนะครับถามว่าเก่งไหมสำหรับผมก็ถือว่าเก่งเนี่ยคือว่า เอาว่าแบบเป็นตัวอวยดีกว่าในส่วนของความเท่นะเอาเก็บไว้เนี่ย <laughs> คือผมก็สัญญาทุกคนแล้วผมจะทำขั้นปลดปล่อยให้ทุกคนได้รับชมทุกตัวนี่ครับผมก็เลยต้องทำตามสัญญาเองเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์เนี่ยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1 ล้าน sub ด้วยเนี่ยครับใคร 80,000 ก็จะ1 ล้านแล้วเนี่ยก็ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม